กรอบๆ ยิ้มถ่าเด้อ ยิ้มถ่าเด้อ
กรอบแน่นอนนี่ ตัวนี้
กรอบหอมนุ่ม
10 ขีดพอกัน
กรอบหอมนุ่ม ข้าวจี่ ข้าวจี่ลานดอกจานกรอบหอมนุ่ม
สิกรอบโพด แต่ว่าพลิกไปพลิกมา
แซ่บดี
กินไข่ใหม่นะ
โตหนึ่ง แต่โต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  เอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปต้มยำ
ขีดหนึ่ง ตัวนี้โล 2 ขีด ราคาเดียวกัน ให้ราคาเดียวกัน
น้องปลาโขง
ปลาน้ำโขง ปลาโขงอยู่นี่ล่ะ ปลาโขงอยู่นี่ล่ะ ปลาโขง
ขยัน ขยันจริงๆ เลย หามาสู่แนว หน่อไม้ก็ โอ้ยๆ
หน่อใหญ่
หน่อใหญ่ๆ หัวบานเทอเลย
หัวบานเทอเลย หัวเห็ด หัวเห็ด
หัวเห็ด หัวเห็ด
นี่หัวเห็ด
จะเบิ่ง
หัวเห็ด
โอ้ย หัวเห็ด
บานเทอเลย
บานเทอเลย
นี่บานเทอเลย
<laughs> บานเทอเลย เห็ดยูคาขมอำลำพี่น้อง ผู้ใดมากิน
บ่ได้หัว
บ่ผัวก็เหี่ยวฝืด
เพิ่นได้กินแล้วได้ปรากฏมันจะว่าตายปลา
มันเริ่มส้มเห็ด
เห็ดหลาย ก็เก็บจากสวน เก็บจากลานดอกจาน บ่ต้องเก็บไปเก็บในป่า เสียเวลาพี่น้อง เสียเวลา ล้างเรียบร้อย
อ่อน อ่อนครับ อ่อนเดียว เขาหาว อ่อนหมดเลย เห็ดครับ เห็ด
<laughs>
อ่อนครับ
นั่น เราเป็นเลย ก็ซอยช่อง
ป้าว่าคันขายได้ ได้โลละ 10 บาท
<laughs>
มันอ่อนหลายมัน เอาเร็วเลย อย่าไปหา
เอาผู้นี้บ่ แล้วบอกทายเจ้า เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ อย่างงามเลย เห็ดปวก เห็ดเผาะ มาเก็บในป่าปูน เห็ดปวกก็ได้ เก็บในป่าพี่น้อง มันนั่น มันฮ้อนแดด เก็บในป่าปูนโลด เก็บที่เห็ดที่ป่าปูนเลย อย่าไปเก็บที่ในป่า ในป่ามันร้อน มาเก็บที่ป่าปูนเลย ดักแด้
เอามาหยังหลาย
จิหล่อ แม่เป้งปรุงเรียบร้อย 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 โอ้ย เห็ดพี่น้อง เห็ด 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 กบแห้งก็มีเด้อครับเด้อ กบแห้งถุงละ 80 บาท ดิ่งพสุธา ชื่อใหม่บ่แม่ อึ่งแห้ง พุ้นล้างเรียบร้อย ขาวจุนพูนเลยพี่น้อง ขาวจุนพูน เห็ดปวกก็ โอ้ย โลละเท่าไหร่แม่ 420 แม่ ถืกแล้วแม่ ถืกแล้ว วานนี้ 550 วานนี้ 500 ได้แม่ เอาแม่
มื้อไหนมื้อ
มื้อนี้ลงแล้ว
ลากเห็ด ตายแต่ตลาด
ลงแล้ว ลงแล้ว มื้อนี้ลงแล้วครับ ทุกวัน 550 เด้อ ซุมื้อ 550 แม่ มื้อนี้ 400 กว่า 420
นี่ใจแล้วมันคือเห็ดปวกกับเห็ดปวก
ทุกวัน 500
เห็ดเพาะเลยค่ะ 220
เห็ด เห็ด แม่ค้าขายเห็ด แม่ค้าขายเห็ด ปากแดงใจไว
เห็ดปวกว่าจ้า
แม่ค้าขายเห็ด ขายเห็ด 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 ส่วนของแซ่บ ของแซ่บก็มี
ใหญ่เหมือนคนนะคะ
จ้า เหมือนคนเลย สวยเหมือนคนเลย สวยมาก ใหญ่มาก
ชอบของใหญ่ๆ นะ ของใหญ่ๆ เขาชอบ
โอ้ย เห็ดปวกคืองามพี่น้อง
ของใหญ่ๆ เขาชอบ
ปาด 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 อิหยังเจ๊
โอ้ย เล่นใบตองเลย
เล่นใบตอง
บ่มีเวียก
บ่มีเวียก ป่าเห็ดพี่น้อง ป่าเห็ด โอ้ย มีเห็ด ฤดูเห็ดที่ลานดอกจาน อาหารพื้นบ้าน หลายหลากมากมี ครับผม ขอบคุณและขอบคุณ